คุณผู้ชมคะดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเหตุการณ์นี้เป็นลูกแท้ๆเมาคลั่งแล้วก็จุดไฟเผาพ่อตอนนี้พ่ออาการสาหัสเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านชาวช่องที่เขารู้เขาก็บอกว่าอยากให้ประหารชีวิตลูกเลยทำแบบนี้กับพ่อผู้บังเกิดเกล้าได้ยังไงนะคะ
ครับ ครับ อืม ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้เกิดกลางวันแสกๆนะแต่วันพุธที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ มีนาคมแล้วแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อของเขาเนี่ยยังบาดเจ็บสาหัสพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าถูกเผาทั้งเป็นนะครับและคนก่อเหตุคือลูกแท้ๆที่เขาบอกว่าทั้งเมายาบ้าแล้วก็ทั้งกินเหล้าผสมไปด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะโดยคุณพ่อเนี่ยนอนหลับอยู่ที่หน้าบ้านญาติอยู่ที่ตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลี้เลยนะคะอาการเนี่ยสาหัสโดยตำรวจก็ได้ควบคุมตัวลูกชายเนี่ยมาดำเนินคดีแล้วก็สอบปากคำค่ะแต่ว่าลูกชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ใช้น้ำมันราดและจุดไฟเผาพ่อเนี่ยก็ยังให้การวกวนไปมาแล้วก็ปฏิเสธนะว่าไม่ได้เป็นคนลงมือเผาพ่ออ้างแบบนี้วันนั้นเนี่ยผมจะเข้าไปช่วยเหลือพ่อตอนถูกไฟไหม้แล้วผมก็ได้รับบาดเจ็บที่มือที่เท้าเหมือนกัน
ครับ แต่ตำรวจไม่เชื่อนะเพราะว่าโอ้โหตอนที่สอบปากคำเนี่ย
ค่ะ
อาการเมายังหนักอยู่เลยนะครับแล้วก็จากการสอบสวนก็ทราบว่าชายคนนี้ติดยาเสพติดแล้วก็ดื่มสุราอย่างหนักก่อนที่จะเกิดเหตุก็ได้เสพยาบ้าเข้าไปหลายเม็ดผนวกกับการดื่มสุราเข้าไปด้วยจึงเกิดอาการหลอนนะครับ
ส่วนเจ้าของบ้านกับผู้ใหญ่บ้านก็พาผู้สื่อข่าวนะคะไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุไปชี้ให้ดูเลยว่าตรงนี้แหละที่พ่อเนี่ยถูกลูกเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผา ตอนไปเห็นนะคุณผู้ชมยังมีพวกคราบเขม่าต่างๆยังมีรอยไฟไหม้อยู่ที่บริเวณหญ้ารวมถึงห่างออกไปห้าเมตรก็เจอขวดน้ำมันที่คิดว่าใช้ในการก่อเหตุรวมถึงไฟแช็กเนี่ยอยู่ด้วยเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังค่ะวันเกิดเหตุเนี่ยทางตัวคุณพ่อเนี่ยนะขอมานอนที่หน้าบ้าน
ครับ
ส่วนตัวเจ้าของบ้านก็อยู่ในบ้านนะคะแต่ว่าไม่นานได้ยินเสียงร้องเหมือนกับร้องขอความช่วยเหลือค่ะพอเจ้าของบ้านเขาออกมาดูก็เห็นว่าคนเป็นพ่อเนี่ยถูกไฟไหม้ทั่วร่างกายเลย
ครับ
ก็เลยรีบเปิดก๊อกน้ำแล้วก็ฉีดดับไฟที่มันกำลังไหม้ตัวของผู้เป็นพ่อแล้วก็ส่งคนให้ไปแจ้งให้ให้คนเนี่ยมาช่วยนะคะ
ครับ
ทีนี้เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังเหมือนกันเพื่อนบ้านคนนี้คือนางจำแรงกันทียะบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเห็นลูกชายของคนเจ็บเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเบิ้ลเสียงดังไปทั่วถนนในหมู่บ้านเลยแล้วตะโกนด้วยอ่ะเดี๋ยวไปฟังเพื่อนบ้านเล่ากันหน่อยค่ะว่าลูกชายเนี่ยเขาตะโกนยังไงบ้าง
บอกเกินชั่วโมงนี่ก็มีเรื่องเลยอะ
อ๋อแกเบิ้ลรถกันเหรอ
เบิ้ลรถเบิ้ลรถแกแดงแกป้อแกนั่นนะ เออไปนี่ ไปนี่ก็อ้อมไปอ้อมไปหน้าบ้านนั่นไปตึกปี้มันไปสองรอบ
ตอนนี้มันมาอยู่นี่อยู่ครับ
จะฆ่าจะฆ่าอย่ามันน่าจะ
อ๋อนี่คือก่อนเกิดเหตุเลย
ก่อนเกิดเหตุสัก ชั่วโมงหนึ่ง
นี่เห็นไหมก่อนเกิดเหตุชั่วโมงหนึ่งเบิ้ลเครื่องแล้วก็ตะโกนจะฆ่าจะฆ่าแบบนี้ค่ะ
ครับแต่จะฆ่าใครเนี่ยไม่รู้นะแต่คงอยู่ในอาการหลอนนะฮะ
เออ ส่วนคุณป้าคนนี้เนี่ยนะคะคือคุณป้าบัวนาคอินไหลก็เป็นเพื่อนบ้านอีกคนนึงเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังเหมือนกันบอกว่าโอ๊ยที่ผ่านมาเนี่ยนะลูกชายของคนนี้เนี่ยเขาสร้างแต่ปัญหาก่อนหน้านี้เคยติดคุกโดนคดีลักทรัพย์มาเจ็ดเดือนนะคะแล้วพอติดคุกไปเสร็จเรียบร้อยพ้นโทษออกมาก็ดื่มสุราเมาไประรานคนอื่นแล้วคุณป้าบัวนาคเนี่ยนะบอกว่าโอ้โหอยากให้ประหารชีวิตเลยอ่ะคนแบบนี้มีที่ไหนลงมือเผาผู้เป็นพ่อแท้ๆทั้งเป็นแบบนี้มันโหดเกินไปนะคะ
ครับ
กลัวก็ครับ
ปุดโทประตูฮับหมดอ่ะแต่ก่อนตั้งนอกตั้งในหมดอ่ะมันคูมันนี่นี่ เอ็ม มันเย่ปอมันเจอแล้วเนี่ยแบบก็บักกึดว่ามันจะฆ่ามันบักกึดว่ามันจะอีอ่ะคือมันมันเยะได้อ่ะมันเยะแต่มันเยะได้ก้า ก็อันมันจะนี่ว่ามันเยะเนี่ย โธ่ค่าป่อนี่ก็คือประหารปุ่นอ่ะ
ขณะที่ทางบ้านทางด้านของผู้ใหญ่บ้านเองนะครับก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยลูกบ้านเนี่ยรีบเข้ามาแจ้งบอกว่ามีผู้ชายถูกเผาอยู่นะครับตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยรีบเดินไปดูที่บ้านของตัวลูกชายนะนะครับพอไปเห็นเห็นอะไรรู้ไหมคุณเห็นลูกชายของผู้ที่ถูกเผาเนี่ยกำลังล้างมือล้างไม้อยู่ผู้ใหญ่บ้านก็เลยถามไปตรงๆว่านี่ไปก่อเหตุเผาพ่อตัวเองมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ลูกชายนั้นนะตอบอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้ก่อเหตุสร้างแต่ปัญหาจนแม่ก็ตรอมใจก่อนหน้านี้ไอ้ตัวคนก่อเหตุเนี่ยก็ติดคุกติดตารางคดีลักทรัพย์มาเจ็ดเดือนหลังพ้นโทษก็มักจะชอบดื่มเหล้าหาเรื่องทะเลาะกับพ่อตลอดเวลาแล้วก็คาดว่าการที่พ่อเนี่ยมานอนหน้าบ้านญาติเพราะไม่อยากจะเจอลูก
ค่ะ อืม
ไม่อยากจะทะเลาะกับลูกก็เลยหนีมานอนหน้าบ้านญาติแต่ปรากฏว่าถูกลูกเนี่ยตามเอาน้ำมันมาราดแล้วก็มาเผาทั้งเป็นนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลี้นะคะส่วนเรื่องคดีความตำรวจก็แจ้งข้อหากับลูกชายในข้อหาพยายามฆ่าบุพการีค่ะ
ครับ